อยากแนะนำมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการคริปโตว่าอย่างไรบ้าง
ก่อนที่จะลงทุนค่ะอยากให้ invest ในตัวเองก่อน ความรู้ความเข้าใจ แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งนั้นจริง ๆ ก่อนที่เราจะเข้ามาในตลาด
จริง ๆ การลงทุนในคริปโตค่ะมันค่อนข้างผันผวนแล้วก็มีความเสี่ยง ถ้าเกิดว่าจะเข้ามาลงทุนอย่าเพิ่งรีบกระโดดลงมา อาจจะต้องทำความรู้จักตัวเอง รู้จักสไตล์การลงทุน แล้วก็ทำความรู้จักตัวเหรียญให้มากก่อนค่ะ
เน้น money management ดีๆ เงินที่เราเอามาลงทุน ไม่ใช่ทุกคนที่มีเงินเย็นขนาดนั้นมาลงทุน เงินก้อนที่เราเอามาลงทุนอ่ะเราก็ต้องแบ่งให้ได้ว่าเนี้ยเราเสียได้ประมาณเท่าไหร่ เวลาเทรดก็จัดพอร์ตแบบนั้น ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบเน้นเสียได้น้อย อาจจะเลือกเหรียญที่ไม่ค่อยซิ่งมากค่ะ
การที่เข้ามาลงทุนอยากให้ศึกษาข้อมูลให้มากก่อน เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงที่สูงมาก จริงๆแล้วต้องบอกว่าคริปโตเป็นตลาดที่ค่อนข้างจะผันผวน ฉะนั้นการลงทุนเป็นสิ่งที่ต้องใช้สติให้มากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนกับแอปพลิเคชันไหนหรือแม้กระทั่ง orbix เองนะคะ การเข้ามาตลาดเนี้ยก็ต้องใช้ความรู้พื้นฐานของข้อมูลเหรียญรวมถึงเทคนิคในการประกอบการตัดสินใจทุกครั้งค่ะ
orbix.
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้